Crypto Top 10 สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆในโลกของคริปโตเนาะแล้วก็การเคลื่อนไหวในส่วนของตลาดครับโดยในส่วนของตัวเหรียญรวมๆหรือว่าภาพรวมๆเนี่ยที่จะบวกขึ้นมาแรงๆก็จะเป็นเจ้าพวกเหรียญมีมเนาะจะเป็น Bonk ครับ 11% Popcat 16% WIF 22% Pepe 26 เนาะแล้วก็ Floki 18 นะครับก็ถือว่าบวกขึ้นมาทุกตัวสำหรับเจ้าเหรียญมีมนะครับแม้กระทั่ง Bitcoin Ethereum เองก็สามารถบวกขึ้นมาได้แบบโอ้โห 64,993 เกือบ 50,000 นะครับหรือแค่นิดเดียวเนาะแล้วก็ตอนนี้บวกขึ้นมาที่ประมาณสัก 2% Ethereum ก็เช่นกันครับตอนนี้เขาขยับขึ้นมาได้แล้วประมาณสัก 3,498 เนาะแต่ก็มีแรงเทขายลงมาแต่ก็มีแรงซื้อสวนกลับขึ้นไปเช่นกันนะครับ Luna เอย Ustc เอยทุกอย่างบวกขึ้นมาหมดเลยนะครับตลาดของวันนี้เนาะและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Market Share เนาะหรือว่าตอนนี้ตลาดในกระแสเหรียญอะไรมาแรงๆนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเจ้าตัว meme coin เนาะโดยสามารถกินส่วนแบ่งไปที่ประมาณสักหรือว่าทำได้ดีไปประมาณสัก 14.34% เนาะรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Real World Asset นะครับแล้วก็ที่แบบมีติดมาเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวเหรียญมีมของ Solana เนาะแล้วก็ระบบในส่วนของ Ecosystem ของ Solana ก็ขึ้นมานะครับในส่วนของตัว GameFi Gaming อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าตัว Layer 2เนี่ยก็ที่ยังไม่ได้ขยับเราอยู่อย่างส่วนของล่างๆเนาะที่ประมาณสัก 2.71% สำหรับ Gaming เนาะแล้วก็ตัว Layer 2 ประมาณสัก 1.96% เนาะแล้วก็ที่กำลังตีตื้นขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Base Ecosystem หรือว่าตัว Base Meme นะครับที่ตอนนี้ทำได้ดีกว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเหรียญมีมที่อยู่บนในส่วนของEthereum ถูกไหมครับแล้วก็ BNB Smart Chain อ่ะแต่ตอนนี้นะครับตัวที่มาแรงก็จะเป็นในส่วนของตัว Solana แล้วก็ตัว Base นะครับแล้วก็มีข่าวสารในส่วนของตัวเจ้า Babydoge มาฝากกันนะครับสำหรับเจ้า Babydoge เนี่ยก็เปิดตัวในส่วนของเกมเนาะก่อนหน้านี้เขาก็ทำการเข้าดาวนับลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี user เข้าไปนะภายใน 24 ชั่วโมง 1,500,000 user ที่เข้าไปเล่นเกมนะครับแล้วก็เก็บเจ้าตัวอุ้งเท้าของหมาเนาะก็คือเจ้าพอลนะครับอันนี้กลายเป็นว่าตอนนี้ Babydoge เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกเป็นประวัติศาสตร์นะเพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับมีคนที่เข้าไปใช้แล้วประมาณสัก 1,500,000 user เร็วกว่า Real World Asset เร็วกว่า Twitter ครับก็ถือว่าโอ้โหทำลายสถิติไปเลยสำหรับเจ้า Babydoge นะครับก็ถือว่าหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโอกาสที่ Babydoge จะมีข่าวดีๆออกมาหรือว่ากระแสแรงออกมาอาจที่จะกลับมาแล้วก็ได้เพราะว่าการที่ได้เห็นข่าวเหรียญเก่าๆการที่ได้เห็นในส่วนของเหรียญมีมที่แบบอยู่แบบดั้งเดิมแบบดึกดำบรรพ์แบบนี้ที่เติบโตมาแรงๆในช่วงของตัว Dogecoin ที่บาทแล้วก็ Babydoge เนี่ยนั่นหมายความว่าทำให้เรารำลึกย้อนกลับไปถึงสู่ของการเริ่มต้นของตลาดกระทิงเนาะที่มักจะมีอะไรพวกนี้ออกมาเป็นตัวกระเทาะทำให้เปลือกผิวดินของตลาดเนี่ยแตกขึ้นมาแล้วก็จะพุ่งทะยานกันขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะครับแต่รอบนี้จะเป็นแบบนั้นไหมเราก็ต้องมารอดูกันแล้วก็มาในส่วนของฝั่งอเมริกาเนาะนะครับโดนัลด์ทรัมป์ประกาศอย่างเป็นทางการว่า JD Vance จะได้เป็นรองประธานาธิบดีนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้รับเลือกเนาะแล้วก็ในส่วนของคุณ JD Vance นะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าก่อนหน้านี้เขาได้ถือ Bitcoin อยู่ประมาณสัก 250,000 ดอลลาร์เนาะก็เลยทำให้นะครับผู้คนต่างคาดการณ์ว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ open ในส่วนของตัวคริปโตแล้วนะครับน่าจะมีนโยบายอะไรต่างๆออกมายิ่งมีการประกาศออกมาแล้วก็รองประธานาธิบดีมีการถือ Bitcoin แบบนี้นะอาจจะเป็นในส่วนของนโยบายอะไรต่างๆที่จะเป็นผลดีกับตลาดเลยทำให้ตลาดมันปั๊มขึ้นมาจากข่าวนี้เพราะคนคิดว่าน่าที่จะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามารถที่จะเป็นประธานาธิบดีได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปั๊มเล็กๆน้อยๆนะอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการปั๊มก็ได้นะครับซึ่งการปั๊มจริงๆแล้วมันเกิดจากเหตุอะไรก็ไม่มีใครรู้ได้แต่ว่าถือว่าเป็นข่าวที่มันบวกแล้วกันเนาะแล้วในส่วนของอีลอน มัสก์เองนะครับเขายังกล่าวว่าเขาจะทุ่มเงิน45ล้านดอลลาร์ต่อเดือนให้กับตัว Super PAC นะครับที่ทำงานเพื่อเลือกตัวโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่อีกคนหนึ่งครับสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ที่มีอีลอน มัสก์เป็นตัวหนุนแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับที่ตอนนี้ราคาของ Bitcoin กำลังดีเลยนะครับตลาดกำลังฟื้นตัวเนาะวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ Mt.gox ก็ได้ส่งนะครับในส่วนของตัว Bitcoin นะประมาณสัก 5.8 billion หรือว่าทั้งหมดประมาณสัก 91,777 Bitcoin นะครับไปยังที่อยู่กระเป๋าใหม่เนาะถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับอันนี้คือข้างบนสุดนะที่เขียนว่าตัว Mt.gox นะครับอันนี้คือย้ายไปในส่วนของตัว user ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโยกย้ายเงินอีกเช่นเคยนะอันนี้ก็คือรายการกระเป๋าที่ผมให้ดูนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในส่วนของตัวรัฐบาลเยอรมนีด้วยแล้วก็ Mt.gox ด้วยเลยทำให้ตลาดเนี่ยมันร่วงลงครับแต่หลังจากนั้นเป็นไงครับ Mt.gox สับขาหลอกแล้วก็ดึงเงินกลับไปยังกระเป๋าเดิมเช่นเคยนะครับรอบนี้จะเป็นการสับขาหลอกเหมือนเดิมให้ตลาดลงอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่อยดึงเงินกลับมาอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าก่อนอันนี้เขาก็ทำแบบนี้แล้วเขาบอกว่าจะคืนเงินให้กับลูกค้าประมาณสักอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้อาทิตย์ไหนสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยได้คืนสักทีนะและตอนนี้มีประกาศแบบนี้ออกมาอีกรอบนี้จะจริงหรือเปล่าโอ้โหก็รู้สึกว่าคาดการณ์ลำบากเนาะแต่รู้สึกเหมือนตลาดจะเฉยแล้วไหมหรือไม่เฉยยังมีบางคนที่หวั่นไหวกับเรื่องแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็อาจจะมีถูกไหมครับแต่ตอนนี้บอกเลยครับว่า Mt.gox เนี่ยเปรียบเสมือนเด็กเลี้ยงแกะเนาะที่ประกาศออกมาแล้วก็ไม่ได้ทำตามนั้นแล้วก็ทำให้ตลาดร่วงแต่ก็ยังมีนะครับในส่วนของคนที่เทรดตามข่าวหรือซื้อขายตามข่าวแบบนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนแล้วแต่สไตล์ของคนเนาะเพราะบางคนเขาต้องการ save ตัวเองเนาะเผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าข่าว Mt.gox เนี่ยก็น่าที่จะขายออกมาให้มันหมดหนึ่งเหมือนกับรัฐบาลเยอรมนีเลยได้ไหมจะได้แบบหมดข้อกังวลเรื่องนี้สักทีเนาะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวที่มันไม่ดีออกมายังไงครับเราก็ยังมีข่าวดีเนาะเพราะว่าวันที่15นะก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin อีกที่ประมาณ300ล้านนะโดยมีซื้อเข้ามาหนักๆนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว BlackRock นะครับที่ 117.2 ล้านนะครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือ ARK Invest นะครับที่ 117.2 ล้านเช่นกันแบบตัวเลขเท่ากันเลยนะแล้วก็ Grayscale ก็ไม่ได้ขายออกไปถือว่าเป็นการซื้อที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามา7วันต่อเนื่องติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับรอบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรอบหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยและตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์เนาะที่น่าจับตาว่า Flow Spot Bitcoin ETF เนี่ยจะไหลแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าจะมีการชะลอตัวมีการขายออกอีกหรือเปล่าอันนี้ก็น่าที่จะเป็นอะไรที่เราต้องระวังเนาะเพราะว่ามันมีข่าว Mt.gox ออกมาอีกแล้วนะครับเราก็ต้องรอเรื่องนี้ด้วยสำหรับใครที่กำลังจะแทง short หรือว่าแทง long อะไรแบบนี้นะ ข่าวต่อมาครับข่าวนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนกำลังรอคอยที่จะได้ยินข่าวนี้อยู่นะก็คือข่าวที่ Tether เนี่ยพิมพ์เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์เนาะหลังราคาของ Bitcoin พุ่งทะยานอันนี้จะเป็นภาพลวงตาหรือว่าเรื่องจริงนะอันนี้นะครับทุกๆครั้งที่ Tether มีการพิมพ์เงินถูกไหมถ้าเกิดว่าเราย้อนดูคลิปกับตอนที่เราเทียบไทม์ไลน์เนาะว่าหลังจากที่ Tether พิมพ์เงินประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยราคา Bitcoin จะปั๊มนะถูกไหมครับประมาณเป็นแบบนี้มาประมาณถึง4ครั้งแล้วถูกไหม ทุกครั้งที่มีการพิมพ์เงินรอบนี้เขาก็ได้มีการพิมพ์เงินขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์นะบนบล็อกเชน Tron อีกแล้วนะซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าต้องการที่จะพิมพ์ออกมาเพื่อที่จะเอาไว้ในส่วนของสำรองในส่วนของตัวทุนของ Tron หรือว่าในส่วนของ Ethereum เนาะแต่รอบนี้ก็มีการพิมพ์แบบนั้นอีกแล้วจะมีการพุ่งของ Bitcoin อีกหรือเปล่าเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีข่าวแบบนี้ออกมานะ4รอบมันก็เป็นซะแบบนั้นทุกรอบถูกไหมครับรอบนี้มันจะเป็นแบบเดิมไหมหรือรอบนี้จะสับขาหลอกเราก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ถือว่าอดีตมันเคยเป็นแบบนี้ก็น่าที่จะเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะซึ่งนะครับโดยปกติแล้วเมื่อ Tether พิมพ์เงินเนี่ยมันก็จะทำการบวกถูกไหมครับตลาดจะพุ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ประมาณอีกสัก2อาทิตย์ก็ใกล้จะสิ้นเดือนพอดีถูกไหมก็ตรงกับช่วงเวลาของเดือนกรกฎาเนาะที่ส่วนใหญ่แล้วเดือนนี้มันจะบวกนะครับโดยเฉลี่ยจะบวกมาประมาณสัก 7.36% เนาะถ้าเกิดว่าเดือนก่อนหน้าเนี่ยเขาแดงแต่เดือนเนี้ยอาจที่จะบวกก็อาจที่จะเข้าแก็บพอดีที่ถ้าเกิดว่า Tether พิมพ์เงินจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะบวกจริงภายใน2อาทิตย์ก็จะตกในส่วนของสิ้นเดือนแล้วถ้าเกิดว่าปิดสิ้นเดือนมาเนี่ยมันเป็นบวกก็น่าที่จะเป็นไปได้เนาะที่ราคาเขาจะบวกขึ้นนะครับเพราะมันก็เป็นจังหวะเหมาะเจาะของช่วงเวลาพอดีที่จะจบสิ้นเดือนนะอันนี้ครับนักวิเคราะห์กำลังคาดการณ์ว่าแท่งเทียนพระเจ้าในกราฟของ Bitcoin เนี่ยกำลังก่อตัวเนาะแล้วก็เตรียมจุดชนวนราคาพุ่งแบบทะยานนะโดยนักวิเคราะห์ที่ใช้นามแฝงเนาะซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกของคริปโตเป็นอย่างมากนะครับและเขาก็มีผู้ติดตามมากด้วยและเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้นะพร้อมแล้วที่ Bitcoin เนี่ยมันจะทำในส่วนของการพุ่งทะยานเนาะถ้าเกิดว่ามันสามารถยืนอยู่เหนือระดับสัก 60,000 ได้อย่างแข็งแกร่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ก็มายืนอยู่ได้ประมาณสัก 64,000 เกือบ 65,000 ถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ Bitcoin พร้อมแล้วนะ ที่จะทำการแย่งสปอตไลท์จากตลาดหุ้นหรือว่าตลาดลงทุนต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณบรัสนะครับเขาก็ได้กล่าวว่ากราฟของ Bitcoin กำลังเตรียมตัวเพื่อสร้างนะครับ God Candle เนาะก็คือแท่งเทียนพระเจ้านั่นเองนะการเพิ่มขึ้นของแท่งเทียนสีเขียวขนาดใหญ่บนกราฟของ Bitcoin นะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองโดยภาพรวมนะครับคุณบรัสเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะผ่านช่วงของจุดต่ำสุดมาแล้วในช่วงของต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากว่าที่มันลดลงไปประมาณสัก 55,000 ถูกไหมครับแล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากในส่วนของตัวนักลงทุนที่เข้ามาเก็บ Bitcoin ในช่วงของราคาที่มันลงนะแล้วก็นะครับตอนนี้ในส่วนของกราฟรายเดือนเนาะในส่วนของ 16 วันก่อนเนาะมันก็กำลังที่จะเข้าใกล้ในส่วนของการทำ pattern หรือที่เราเรียกว่า hammer เนาะคือแท่งเทียนที่มันเป็นค้อนสำหรับ Bitcoin ถ้าเกิดว่ามันเป็นค้อนได้เนี่ยมันอาจจะเป็นการฟื้นตัวในส่วนของการเติบโตแบบขาขึ้นแบบระยะยาวๆ หรือที่เราเรียกกันว่าตลาดกระทิงนั่นเองครับซึ่งนะครับแรงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากในส่วนของข่าวของโดนัลด์ทรัมป์ที่รอดจากการลอบสังหารด้วยเพราะนะครับในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่กำลังครับจะเข้าไปในส่วนของพูดเกี่ยวกับของ Bitcoin เนาะในงานของ Bitcoin ที่จะกำลังจัดประชุมเร็วๆนี้นะครับก็เลยทำให้คนเขาก็กาวๆในเรื่องนี้จุ่มครับอ่ะแต่ก็ถือว่ากราฟเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดแล้วเราอาจจะเชื่อข่าวได้สักประมาณหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่ากราฟเนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อได้ประมาณหนึ่งโดยรูปแบบ มันก็สามารถเอามาวิเคราะห์ต่อได้ว่าโอเคในอดีตเคยเป็นแบบนี้ อนาคตก็อาจที่จะเป็นแบบนี้ แต่ก็อาจที่จะไม่100%แต่ก็มีแนวทางให้เราได้guideline เนาะซึ่งตอนนี้รูปแบบเขาก็เตรียมตัวตลาดกระทิงแล้ว รอบนี้จะเป็นเหมือนกับรอบก่อนหรือเปล่า ที่ส่งสัญญาณว่าตลาดกระทิงกำลังจะเกิดขึ้น เราก็ไม่มีทางรู้ได้จนกว่าตลาดมันจะเฉลยถูกไหมครับ ก็ขอให้ตลาดกระทิงมันมาได้เร็วๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็รอแบบใจจดใจจ่อไม่ไหวแล้วจริงครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ